สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักนะคะ ในเดือนมีนาคมของสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นสิงห์ในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้นะคะ หรือเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะจ๊ะ โอเค ขอไพ่ให้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ พลังงานหลักของคุณนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์พลังงานหลักของคุณในความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ควีนดาบ ไม่อ่อนโยนเลย ช่วงระยะเวลานี้ชาวสิงห์ฟาดฟาดมากเพราะอะไร อืม ดาวประจำตัวคุณจริงๆเป็นดาวอาทิตย์ แต่ดาวเจ้าเรือนคู่ครองของสิงห์ในเวลานี้ ในตำแหน่งตรงนี้เนี่ย อืม เป็นดาวราหู ราหู ราหูเดินไปตกภพ อ่าใช่ ราหูอยู่ภพวินาศ แล้วก็ในตำแหน่งที่เป็นเจ้าเรือนปัตตนิก็มีเสามาทับมะเร็ง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่สำหรับตัวลัคนาสิงห์นะ ส่วนราศีตรงๆพี่ว่าไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ควีนถือดาบไม่ใช่สถานการณ์ง่ายๆที่คุณที่คุณรู้สึกจะบริหารจัดการได้ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกหงุดหงิดเป็นพิเศษ พี่รู้สึกอย่างนั้น หงุดหงิดใจร้อน รู้สึกเหมือนชีวิตแบบเอาเข้าไปอะไรเงี้ย ถ้ามันมีได้เริ่มมีปัญหาด้วยเรื่องอะไรขึ้นมา มันมักจะมีปัญหาด้วยเรื่องอื่นๆ เพิ่มเสริมเติมขึ้นมาในเวอร์ชั่นที่เรามารู้ทีหลังแบบมานั่งคิดได้ทีหลังว่าไม่น่าเลย อะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นชาวสิงห์ตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัส สิ่งที่คุณจะต้องดูแลตัวเองอยู่ด้วยก็คือเรื่องของการตั้งสติ แล้วก็ใช้อารมณ์ให้น้อย อืมพี่รู้สึกว่าช่วงนี้สิงห์แบบฟาดฟาด อืม นะ อ่ะ ไปดูกัน ไพ่พลังงานหลักไปแล้ว สถานการณ์ในความสัมพันธ์ค่ะสิงห์ แต่ใครที่สำหรับอยู่ในโหมดความรักความสัมพันธ์ที่ดีก็คือดีนะ อันนี้อาจจะเป็นโหมดที่มีปัญหานะคะ ขึ้นไพ่ Hermit มี Hermit มีเก้าไม้ มีความสะบักสะบอม แล้วก็หนึ่งดาบใช่ไหม แต่คุณก็จะลุกขึ้นมาสู้นะ แน่วแน่แต่ไม่แน่นอน ในช่วงระยะเวลานี้ชาวสิงห์ อืม คุณอยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่มัน มันไม่ได้อย่างใจ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องผ่านมันไปด้วยตัวเองลำพัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก หรือว่าเรื่องอื่นๆในชีวิตของตัวคุณ เวลานี้พี่ว่าคุณกำลังรู้สึกเสียความรู้สึกกับความรักด้วย แล้วก็เสียใจกับเรื่องความรักความสัมพันธ์บางอย่าง เหงา เศร้า บางท่านอยู่ในสภาวะแบบ depressed ด้วยนะคะ เราเหนื่อยเราท้ออะไรหลายๆอย่างที่เรารอคอยมันมาไม่ถึงสักที มันรู้สึกเหมือนทำไมมันไม่มีเรื่องดีๆมาให้ฉันชื่นใจได้ในเวลานี้บ้างล่ะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น เอาใจช่วยนะ ถ้าใครกำลังเจอสถานการณ์นี้อยู่ แต่สิ่งหนึ่งด้วยความที่เป็นสิงห์อ่ะ เนี่ย ควีนถือดาบแล้วขึ้นหนึ่งดาบตรงเนี้ย คุณบอกตัวเองเลยอ่ะ สถานการณ์ตอนนี้ที่สิงห์เจออยู่ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง คุณ คุณไม่ คุณไม่ คุณไม่เพ้ออะ พี่รู้สึกอย่างนั้น คุณดูจากสิ่งที่เป็นจริงแล้วคุณค่อยๆแก้ไปทีละเรื่อง ปัญหาความสัมพันธ์ก็เช่นกัน อืม เอาใจช่วยสิงห์นะ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกแบบสภาวะคำว่าเหงาไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย อืม บางท่านก็อยู่ในโหมดแบบโสดมานานละ ไม่ได้คิดเรื่องความรักเลย เพราะว่ามีรักมันทุกข์ มีรักแล้วช้ำอะไรเงี้ย อืม ขอไพ่หน่อยนะคะ สิงห์ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา มีไพ่สิบถ้วย มีสิบถ้วย มีหนึ่งไม้ ใช้คำว่าฝากชีวิตก็ได้นะ เด็กถือเหรียญ แปดไม้ เจ็ดเหรียญ แล้วเป็นไพ่สิบดาบน็อกเอาท์ อืม พี่รู้สึกว่าแปดไม้มันสามารถหมายถึงการโยกย้ายไปอยู่ด้วยได้ด้วย เขารู้สึกยังไงกับคุณคะสิงห์ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ มีเดอะสตาร์ขึ้น เจ็ดไม้ Hangman Wheel of Fortune หนึ่งดาบ ไนท์ถ้วย ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบ ทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะนะไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันชาวสิงห์ ที่เห็นเนี่ย ชัดเจนแหละสิบถ้วยหนึ่งไม้เนี่ย บางท่านหมายมั่นปั้นมือในความสัมพันธ์นี้ไว้มากนะคะ ตั้งใจว่า เรา เราจะมาอยู่กับเขา บางท่านคือโหมดของการย้ายไปอยู่ด้วยกัน ย้ายไปทำงานใกล้ๆกัน เปลี่ยนเป้าหมายตัวเอง ไปให้ใกล้เคียง กับการที่ได้อยู่กับเขา แต่ผลตอบรับเนี่ย มันคือ เป็นสภาวะที่ จะต้องบอกตัวเองว่าถ้าอยากสร้างครอบครัว ถ้าอยากมีความสุขอาจจะไม่ใช่คนนี้ อืม เขามีสิบดาบอยู่นี่ แต่คุณมีเป้าหมายใหม่แล้วล่ะ คุณตั้งใจที่จะ ทำงานเก็บเงินสร้างครอบครัวมีความสุขให้ได้ ฉันจะต้อง ฉันจะต้องชนะให้ได้ ฉันจะต้องเริ่มต้นใหม่ให้ได้ ฉันจะต้องเป็นคนที่ มีความสุขให้ได้ ไพ่ใบนี้สมัยก่อนอะไม่รู้ปัจจุบันยังเป็นอยู่ไหม แต่เป็นไพ่ของคนที่ เขาเรียกว่าไพ่พ่อไม้แม่ไม้ ใบเนี้ย เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้ว อืม ประมาณนั้น แต่สำหรับตัวพี่นะ พี่มีความรู้สึกมันหมายถึงคนที่แบบ ผ่านจังหวะยากๆในชีวิตมาอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ อืม ซึ่ง พอคุณตั้งใจที่จะมีความรักความสัมพันธ์ใหม่ คุณตั้งใจเป็นอย่างดีเลยนะ คุณไม่ได้สนหรอกคนที่จะเข้ามาจะอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่คุณจะโฟกัสที่การกระทำมากกว่าเรื่องของของความรู้สึก เพราะว่าคุณเคยผ่านจุดน็อกเอาท์ตรงนี้มาแล้วนะ สิบดาบ หน้าไพ่ของเขานะ คนคนนี้ที่เข้ามานะคะ ถ้าเขาคือคนที่เพิ่ง เพิ่งเข้ามาแล้วรู้จักคุณใหม่เนี่ย เขาจะอยู่ในโหมดของการที่พยายามจีบนะ แล้วก็มีความรู้สึกคุณค่อนข้างตรงสเปคในระดับหนึ่งเลยนะคะ ยังรู้สึกถึงสภาวะการเข้าไม่ถึง เหมือนคุณปิดกั้น เหมือนคุณกั้นเขต แต่เขาจะพยายามเข้าหาคุณนะ เขาจะพยายามเข้าหาคุณ เพื่อที่จะทำความรู้จักคุณได้มากขึ้น แล้วที่เหลือก็ค่อยว่ากันว่าจะตกลงว่าจะคบหาคุณในสถานะใด อันนี้เคสนี้นะ เคสสำหรับคนใหม่ๆ ส่วนถ้าที่ต่างเป็นเคสคนเก่าเนี่ย เคสคนเก่าที่ทำคุณน็อกเอาท์เซลเนี่ยนะ ถามว่าจริงๆอ่ะ ในโหมด ในโหมดเนี้ยพี่ก็ยังมีความรู้สึกว่า ถ้าเลือกได้อะพี่ให้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ถ้าเป็นคนเนี้ยคุณก็ยัง คุณก็ยังรักอยู่ คุณยังเห็นภาพการสร้างครอบครัวอยู่ ถึงแม้จะเจ็บ แต่ให้ที่เหลือ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ คือการที่คุณเข็ดกับคนคนนี้ เข็ดกับคนเก่าของคุณ แล้วก็เลือกที่จะมองหาคนใหม่ๆ เพื่อที่จะมาสร้างครอบครัว เพราะคุณมั่นใจว่าไอ้คนเนี้ยให้คุณไม่ได้ อืม ในส่วนของความรู้สึกของเขา ถ้าณปัจจุบันเขาคือคนที่ไม่สามารถติดต่อคุณได้นะ ถูกบล็อก ถูกปิดกั้น สิ่งหนึ่งที่เขายังคงสงสัยอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย มันคือปัญหาอะไรที่ทำให้มันมาถึงจุดที่คุณและเขาเข้าหน้ากันไม่ติด คุณยังคงเป็นคนที่ดูจริงใจสำหรับเขาเสมอ สิ่งที่เขาอยากจะได้จากคุณ พี่รู้สึกว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงคำว่า การให้อภัย เขาน่าจะอยากขอโทษคุณนะ ในบางเรื่องนะคะ ในบางเรื่องที่ที่มันติดค้างติดติดขัดกันอยู่นะ เพราะว่าคุณน่ะเหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในชีวิตเขา แล้วเขามีความรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ยังไม่ได้ชดเชยอ่ะ เขายังไม่ได้ให้ในสิ่งที่เขายังไม่ได้ตอบแทนสิ ในสิ่งที่คุณให้มา อืม ประมาณนี้ ได้อะไรมาประมาณนี้นะคะ มีความติดขัดติดค้าง แต่ในเคสที่จบกันไม่สวยนะ ด้วยความที่ดาวเสาร์ อ่ะ จรเข้ามรณะ ดาวคู่ครองคุณนะ ถ้าในเคสจบกันไม่สวยเนี่ย มันคือเคสของการแบบ มองแล้วชิ่งกันไปอีกทางเลยอ่ะ อืม จบจากความสัมพันธ์นี้ไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ ตัวเขาก็เช่นกัน เลือกที่จะไปมีความสัมพันธ์ใหม่ ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเรื่องของเคสล่าสุดตัวเนี้ยที่อ่านเนี่ย มันจะมีเรื่องของทางเลือกตัวเลือกที่ต่างคนต่างไม่แคร์กัน แล้วต่างคนต่างไม่พร้อมที่จะหยุดที่กัน แล้วก็มีคนคุยหลายๆคนด้วย อืม ประมาณนี้ วันนี้ถอดหน้าไพ่มาได้ประมาณนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของสิงห์ลัคนาสิงห์คุณและเขา ให้ The Star เหรอ เมื่อกี้จะออกพี่ให้ออก มี The Star มี Knight ถือไม้ มีไพ่ The Sun มีไพ่สามไม้ โอเค มีไพ่ Judgment โห พอ Judgment มานี่ก็เก้าดาบ ในหน้าไพ่ความสัมพันธ์นี้ อ่ะ พี่รู้สึกอย่างหนึ่งสิ่งสิ่งที่คุณจะต้องผ่านไปได้แน่ๆนะในเวลานี้สิ่งที่คุณเจอถ้าคุณถามว่าทำไมฉันจะต้องเจออะไรแบบนี้มันชัดเจนมันมาจากสิ่งที่คุณเคยทำไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติที่แล้วอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าคุณเชื่อเรื่อง action เท่ากับ reaction คุณก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่คุณ action ไว้มันก็เลยเป็น reaction กลับมาหาเรา เขาก็เช่นกันเมื่อใดที่เขาทำอะไรกับเราไว้เขาก็จะย่อมได้รับสิ่งเหล่านั้นเหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้พอมันมีประเด็นมันมีปัญหาเกิดขึ้น ไพ่ขึ้นมาบอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาถ้าคุณสามารถเพิกเฉย ต่อปัญหาเหล่านี้แล้วก็เลือกที่จะไปโฟกัสในสิ่งใหม่นะสามไม้ สิ่งใหม่ที่มันแตกต่างจากที่คุณคุ้นชินจากที่คุณเคยเป็นจากที่คุณเก่งแล้วชำนาญแล้ว ด้วยความกล้าหาญของคุณอะ มันจะทำให้คุณได้รับโอกาสใหม่ในชีวิตซึ่งนั่นจะเป็นโอกาสที่ดีกว่าเดิมแต่ถ้าตราบใดที่คุณยังไม่สามารถละวาง จากความคุ้นชิน จากสิ่งที่คุณทำอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความคิดการกระทำหรือคำพูดสิ่งที่คุณจะได้รับคือไพ่เก้าดาบ อืม เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี้ย เราจะรู้ได้ด้วยตัวเองเลยว่าโอกาสในการที่เราจะให้กับคนคนนี้เราควรให้หรือไม่หรือเราไม่ควรให้ ชาวสิงห์ ไพ่ขึ้นมาบอกอย่างหนึ่งณวันข้างหน้าณวันข้างหน้าถ้าความสัมพันธ์นี้ จะใช่จะได้มีโอกาสกลับมาและช่วยดูแลความสัมพันธ์นี้ในเวอร์ชั่นที่แตกต่างจากเดิมด้วย สอง ถ้าในเวอร์ชั่นที่เราเข้ามาเจอกับความสัมพันธ์แบบเรา สองสาม คน หรือความสัมพันธ์ในแบบที่ มันค่อนข้าง toxic การหาคนใหม่การมองหาคนใหม่เป็นการช่วยให้คุณหลุดพ้นจากภาพเนี่ยได้เร็วที่สุดแล้ว อืม หรือออกมาจากตรงนั้นน่ะแค่นั้นเลย ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง ไพ่แนะนำค่ะชาวสิงห์ แปดไม้ มีแปดไม้มีไพ่ห้าดาบ หนึ่งถ้วยอืม หนึ่งดาบออกบ่อยจัง พิงถือไม้ Justice อืม เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวคุณจะได้รับความยุติธรรมนั้นอยู่แล้วไม่ว่ายังไงถ้าในเวลานี้สิ่งที่คุณเจออยู่ คุณมีความรู้สึกว่าไม่เห็นมีใครรักฉันเลยไม่เห็นมีใครจริงจังกับฉันเลยไม่เห็นมีใครจริงใจกับฉันเลย เหมือนไพ่อยากจะขึ้นมาบอกว่าก็คุณแค่ไปอยู่กับคนที่ไม่จริงใจ ถ้าอยากได้คนแบบไหนคุณแค่ออกมาแล้วหาคนแบบนั้นให้เจอแค่นั้นเองคุณก็ได้แล้วแต่อย่าไปพยายามเปลี่ยน คนคนนั้นที่เขา ไม่จริงใจอยู่แล้วให้กลายมาเป็นคนที่จริงใจคุณจะไม่มีวันหามันเจอ อืม แล้วก็ใดๆก็ตามในหมวดความรักความสัมพันธ์นี้ ไพ่ขึ้นมาบอกอย่างหนึ่งว่า อย่ามองหาคนประเภทเดียวกับตัวเอง ด้วยพลังงานคุณที่เป็นควีนถือดาบ คุณอาจจะต้องมองหาคนที่เป็นคิงถือไม้ คนที่เป็นเหมือนไพ่สามไม้ คนที่ไม่ใช่สเปคคุณ คนที่ไม่ใช่ไทป์ที่มันดึงดูดกับคุณมาก เพราะไอ้ไทป์ที่ดึงดูดกับคุณมากมันส่งผลให้เป็นไพ่ใบนี้ไง ที่คุณนอนไม่หลับ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ มีปัญหาอยู่ในชีวิตในเวลานี้ มันอาจจะเป็นเพราะเราดึงดูดคนคนนี้เข้ามาหรือเปล่า อืม แค่นั้นเอง ลองเปลี่ยนดูค่ะ ต่างกันไม่ใช่ว่าเข้ากันไม่ได้ เหมือนกันเกินไปบางทีก็ผลักกัน อืม เป็นแบบนั้นนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นชาวสิงห์ อดทนหน่อย <laughs> อดทนหน่อย นะ ไพ่แนะนำค่ะ พูดมา แล้วก็มีไพ่ตัวสำรอง แล้วก็มีไพ่ไม่เป็นไรนะ เนี่ย ถ้าเจอแบบเราสองสามคนเดินออกมาเลย อึดอัด คุณอาจจะอยู่ในสภาวะการอึดอัด อยากมีอะไรอยากจะพูดมา บางคนแบบ ตอนนี้ฉันอยากบวกมาก ฉันอยากบวก อืม คุณจะอยู่ในสภาวะอารมณ์สวิงอะ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวเครียด เพราะฉะนั้นในเวลาเนี้ย เหมือนอยาก ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะปลอบนะ ว่าแบบ เดี๋ยวมันจะพูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปหรอ แต่ แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปจริงๆ <laughs> เดี๋ยวมันก็ผ่านไปจริงๆ แต่อยากให้ลองใช้เวลาอยู่กับปัจจุบัน อย่างน้อยๆ เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นในอดีต ซึ่งมันจบไปแล้ว แล้วก็มันอาจจะไม่ และเรื่องบางเรื่องหากกังวลไป มันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ เพราะฉะนั้นลองใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันแล้วมองซิรอบๆตัวเรามีอะไร จริงๆแล้วเราทุกข์หรือเปล่า อืม ไม่แน่นะ พอคุณใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันน่ะ มันอาจจะมีอะไรดีเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ไม่ไหวบอกไหว ไพ่นี้ก็ขึ้นมายังไง รับโชค โอ้ย พลังงานสิงห์ ระวังตัวหน่อย หลายๆอย่างอะ พอเราคิดนำไปแล้วว่ามันจะไม่ work อะ มัน มันก็จะไปเรียกพวกมา เราอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้น ไม่รู้สิ พี่มีความรู้สึกว่า ต่อให้มันจังหวะมันไม่โอเคอะ พยายามอยู่นิ่งๆ พยายามอยู่เฉยๆ การอ่านดวงเนี่ย มันเป็นการอ่านเพื่อที่ให้เราระวัง แต่ไม่ได้อ่านเพื่อให้เรานอย ไม่ ถ้าดวงคุณดีอะ มันไม่มีคำทำนายใดอะ ที่มันจะไปพลิกดวงคุณได้ ให้มันร้ายนะ รู้ไว้ก่อน ไม่มี ดวงคุณเป็นยังไงอะคำทำนายมันไม่ได้มี เขาเรียกว่าไงการอ่านดวงอะมันไม่ได้มีผลอย่างนั้นน่ะ อืม มันไม่ได้มีผลอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าดวงเราดีอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัว และถ้าดวงเรามีปัญหามันต่อให้คำทำนายในเวอร์ชั่นที่มันออกมาได้ดีอะ มันก็ยังต้องเอาไปปรับใช้ ถ้าคำทำนายออกมาดี พี่แนะนำว่าให้เอาเบื้อง เบื้องต้นจากคำทำนายเหล่านั้นมาปรับใช้เพื่อที่จะใช้แก้ปัญหา อันนั้นแหละมันถึงจะสามารถช่วยได้ นี่คือประโยชน์ของการดู นะคะ ลองดูนะ ลองปรับดู ประมาณนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักในเดือนมีนาคมของสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ